ฮอดตลาดแล้วบ่ท่านผู้ชมเนี่ย
อืมมาเด้อท่านผู้ชมมาเลาะตลาดฮอดตลาดแล้ว
อ่า
ไปไปฮอดตลาดแล้ว
โอ้ยยัง
แต่ยังมีคนเหรอสีนี่แล้วงามเลยเนาะเอาเบิ่งแล้วตัวนี้มีสิบหน่อยเด้
กันได้สีบัว มีซิปน้อยแล้วก็มี
สบายเพิ่นไฟไฟใส่รถจักรนะคือเจ้พายเนี่ยนะ
เออ
เบิ่งดูสีสีสีบัวนะสีตัวนี้นะ
ยังมันเป็นเจ
เอาลอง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 
ยังก็งามเบิด
ยับยับออกก็ได้ให้เห็นกว้างๆเลยนะน้อยนึง
อ่า
ดูดูเออสีดำมาเนี่ย
สีดำเลยมาให้งวดนี้เนาะ
เอองวดนี้พอดีหับกระเป๋าใหม่เลยเด้อ
แม่นกำลังมุ้งพร้อมอีก
หนึ่งล้านกีบเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
เอาอวยพรผู้ใหญ่เพิ่นนะ
อวยพรให้พ่อแน่
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขูสุคนพบพอกับบ่าวจอยเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้เนาะเดินทางมาบ้านวังคูนคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมมาเยี่ยมยามแล้วก็มาอัปเดตบ้านของน้องต้นเนาะก็ช่วงนี้ก็สร้างก็ค่อนข้างจะมาบ่ค่อยครบทีมเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานของเพิ่นที่ตกค้างไว้แต่ละงานเพราะว่าเขาเจ้ารับงานไว้แต่ละบ่อนแต่ละบ่อนเนาะท่านผู้ชมโอเคไปหาน้องตุนกันเลยท่านผู้ชมเนาะโอ้สาวๆเฮาอยู่เต็มหน้าเต็มตาเลยเนาะครบหน้าครบตาแม่นเต็มนั้น
โน้ย
สบายดีน้องสอน
สบายดี
สบายดีน้องพิมพ์
สบายดีและสวัสดีค่ะ
สุดใจ
สบายดี สวัสดีค่ะ
แหมสาวผู้ไทย
สบายดีเด้อ
พุทธาไปทางใด
ไปลิ้นขึ้นนาย
ไปลินเฮนาย
โดย
โอ้โตได้ซะ
ไปลิ้นและ
อยู่เฮือนเนาะ
มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
กินกับกับแด้
ดักแด้
โดย
ผู้ใดไปหา
นอกกับอื่นแหละ
น้องกับเอ้ย
โดย
เอ่อได้หลายบ่
ได้น้อย
อืม
ได้หน่อยหนึงบ่
ได้น้อยหนึ่งเนาะ
โดย
ไปหาไกลบ่ล่ะ
ไก่
ไกลเนาะ
โดย
ขี่ขี่เพื่อไป
ขี่รถ
ขี่รถ
โดย
รถจักร
โดย
ตัวก็กินเนาะตัวมาย่านบ่
ยานยัง
แห้งแซ่บเลยนี่บ่ เอฟ ซี แห้งแซ่บตัวดักแด้มันนี่
มาแล้วเอามาให้เบิ่งเด้อหมดแล้วบ่กินหมดแล้วกินหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะบ่ได้หลาย
โอ้ยตาบังดักแด่นี่ดักแด่แคลกหรือว่าแชบ
โดย
ดักแด้ดักแด้ขี้เหล็ก
ดักแด่คุกไปแคน
น้อง
บ่แซ่บ
ไม่ได้แชบ
พิมพ์ เป็นไงบาดแผลหายคักแล้วบ่เป็นปกติแล้วเนาะ
โดย โดย
เอ๊ะเลือดน้อยเดียวนึงส่ำขี้แมงวันเนาะ
โดย
หายคักหายแน่
ตามมันแล้ว <laughs> ชาตุได้รู้
บ่ได้ไปอ่าหาอยู่หากินบ่มื้อนี้
บ่ บ่ได้ไป
ไปขายเครื่องกับน้องตุ่นก็บ่ได้ไปแล้วเนาะ
โดย
บ่ได้ซัก
ตอนเช้าก็ไปเก็บดักแด้นำเอื้อยตุ๊ดนี่
โอ้น้องซ้อนเด้
<laughs> บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่เฮือนเนาะสอนเนาะ
โดย
<laughs> อยู่เฮือนเจ้าบ่ได้ไปหากินคือกันบ่เจ้าก็
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเนาะ
โดย
เอ่อ ผู้ใดจะหากินคันเจ้าบ่ได้ไปล่ะ
ไม่เห็นไผ
แม่บ่ไปหากินแม่หรือพ่อ
พ่อบ่ได้ไป
พ่อก็บ่ได้ไปเนาะเอาแล้วกินหยังสะบัดนี่บ่ได้พากันไปหาอยู่หากิน
โดย บางทีก็น้องเลาไปไปหาเก็บดักแด้
โอ้มีน้องอยู่เนาะมื้อนี้แต่งตัวงามบ่ได้มีแผนจะไปทางใดนี่นะ
บ่ได้ไปอยู่เรือน
อยู่เฮือนเนาะ
โดย
เออตามธรรมดาผู้ชายผู้สาวเนาะอยู่เฮือนก็แต่งตัวไว้แล้วเนาะหาลังเทื่อผู้บ่าวแล่นมาบ่โอ้นี่ผู้นี้งามเด้เนาะแม่นบ่น้องสอน
โดย โดย
จับจ้องไปเลยเนาะ
เฮ็ด <laughs> เฮ็ดล็อกแรกล็อกแรกเด้อเราเราตื่นเราตื่นกล้องแล้วเราทำโตบ่ถูก
มื้อนี้ บ่มื้อนี้มีผู้บ่าวมามีมียิ้มเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยมีละงิ้วเสียงหัวเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม เอฟซีก็
ผู้บ่าวบ่ได้มาเนาะ
อืมมักอยู่บ่ผู้บ่าวก็
มักเอ้ย
เออ
ตลกเลยอ่ะ
อ่าสตุนไปไสล่ะสตุนนะ
อยู่เฮ็ดกิน
เฮ็ดกินบ่นะ
โดย
เอาเพิ่นไปเฮ็ดกินซะบ่
โดย
เออว่าสิชวนไปออกนอก
กินอยู่เฮือน <laughs> ข้าวต้มมักน่ะมักแป๊บมักหยังน่ะ
มักแป๊บ
อืม
เปิดมาใส่
ไปเอาไปเฮ็ดละบ่าวไปกับน้องซอน
มักแปบต้ม
ต้มเน้น
จ้ำแจ่วบ่เนียนเนาะเออก็แซ่บไปแบบนึงอาหารบ้านๆน้องพิมพ์ได้หยังกินซะกินดักแด้หั่นบ่
โอ้ย
กินดักแด้เนาะดัก
ได้หมดไฟไหม้แม่มันเฮ็ดกินเช้านี้
<laughs> แม่เฒ่าเพิ่นนั่งคักเลยนี่แม่เฒ่าแม่เฒ่า
นางเบิ่งลูกเบิ่งหลานเลย
สบายดีแม่เฒ่า
สบายดีลูก
โดยโดย
เออ อยู่ดีมีแห้งเอออยู่ดีมีแห้งและ
อยู่ดีมีแฮงเนาะแม่เฒ่าก็เนาะแข็งแรงสุ
ภาพแข็งแรงและลูกเอ้ย
โดยโดย
สาธุ
เป็นแม่ของอ่าแม่ของแม่น้องตุ่นเนาะ
น้องตุนมาแล้ว
เอ้ย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นน่ะ
เออโดย
โดยโดย
แม่เขานี่ แม่เขานี่ แต่ลูกหลานเขาแหละลูกเอ้ยนี่ก็ผู้น้องแม่เขานี่นี่ผู้น้องนายบ้าน
โดยโดย โดยโดยโดย
อันนั้นช่องคนก็น้อง ยังบ่ทันได้เมียแหละยังโสด
ยังบ่ทันสร้างครอบครัวเนาะ
เออ
อืมโดยโดยอ่าโดยโดยเพิ่นนั่งเย็นอยู่ห่มท่านผู้ชมเนาะ
เออ
นางเอ็นลูกเอ็นหลานนั่นแหละ
โอ้ดอกไม้ตอนนั้นงามเลยเนาะดอกไม้อันดอกนะ
แต่ว่า
อยู่ต้นนี่เนาะ
เรียนลำบอก
แม่นคือหมด
พี่นางเอกของเฮาอยู่พี่เนาะ
อยู่ข้างหลังนี่
สบายดีและสวัสดีค่ะเออหาให้น้อง
อ๋อเฮ็ดไปลอยอยู่เนาะ <coughs>
โอ้ย ก็กระจอนนะ
อืม
เอาอยู่ไกลบ่ได้เห็นเด้อพี่ธรรมดาปิ้นมาตั้งพี่ย้อนแสงนี่เอ้ยเยอะเออ
อยู่เบื้องหลัง
เอาทักใหม่เด้อสบายดีใหม่เด้อ
สบายดีและสวัสดีค่ะนี่โอ้
<laughs> บ่แล้ว เอฟ ซี อยากเบิ่งใกล้ๆเด้อเออ
เลย
เออ
วง จับเอาหมดแล้วมันหยังกันเนาะ
เออเด้อ
เนาะ เพิ่นว่าบ่ได้อัปเดตมื้อเดียวนี่ก็เพิ่นว่าไปได้ลงไปถ่ายน้องตุ่นได้เพิ่นว่าได้
โดย
โอ้ยพอแห้งแล้วเนาะคันบ่ได้มา
ไอ้จอยกับเวียกหลายอยู่เนาะ
ช่วงนี้นะ เอฟ ซี เพิ่นมาลิ้นน้ำแหน่ก็บ่มีเวลาลงมานะก็อยากไปอัปเดตผู้อื่นแหน่
โดย
เพราะว่า เอฟ ซี ก็ว่าให้ไปอัปเดตคนเก่าๆในที่เราเคยไปร่วมงานกันนะ
โดย
ไปอัปเดตความเป็นอยู่ของเพิ่น
แม่น
แต่คือว่าแล้วช่วงนี้ก็
ติดธุระ
มาติดภารกิจแน่แล้วก็มาดูเบิ่งอันเพื่อนน้องต้นนี่ละเนาะบางเทื่อสร้างเพิ่นอยากได้นั่นอยากได้นี่เฮาก็ได้ไปซื้อมาให้เห็น
แม่น โดย
น้องตุ่นมื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังมื้อเช้านี่
มื้อเช้านี่บ่กินข้าวกับเขียด
เขียด
แม่นเขียด
เอาไปได้เขียดมาแต่ไส
อ้ายเพิ่นไปก้านเด้
โอ้
แม่นไปกวาดแบบเอาด่างไปกวาด
เฮ็ดเฮ็ดอะไรกินเมนู
แกง
แกงเนาะ
แม่น
แกงอ่อมใส่ผักกาดน้อยเนาะ
อืม
โดย
แกงเขียดแซ่บได้แกงเขียดเนาะเขียดน้อยเขียดใหญ่
โดย เขียดน้อยโอ้เดี๋ยวนี้แม่เพิ่นก็กำลังแกงอยู่
อ่า อันใด
แม่น
เอาเลยเราจะไปได้ถ่ายกินแกงเขียดบ่นี่เนาะ
โดยน้องตุ้นว่าสิตำข้าวปุ้นเพราะว่าซื้อมาแต่เช้านี้เด้
มีละหมูตำกระปุ่นนะ
มีแล้วข้าวปุ้น
โอ้สิบ่ได้ไปไวมาซ่าอีกบ่เนาะ <laughs> แห้งห้องน้ำแห้งบ่มีเนาะอย่าเอารถจัดเลยเด้ออย่าเอารถจัดเด้อเอาแบบเบาๆเอา
โดย
อืมๆๆตอนแรงๆเฮาจังอัปเดตเฮือนให้เพิ่นเบิ่งเนาะตอนนี้แดดยังร้อนอยู่
โดย แม่
เพราะว่าเพิ่นก็อยากเห็นว่าเฮือนน้องตุ่นฮอดไสแล้วเนาะ
โดย
สร้างช่วงนี้เป็นไงน้องมามาอยู่บ่
แม่นเพิ่นมาอยู่
มาปกติเนาะ
โดย
มือมือมาครบครบทีมแน่บ่ครบทีมแน่เนาะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นต้องได้แบ่งเวียกเฮ็ดเด้
แม่นๆๆๆ
สร้างเพิ่นก็เวียกหลายคือกัน
เขาเจ้ารับงานไว้นะเด้
โดย
เอาค่อยเป็นค่อยไปแต่ว่า
แม่น
มีบ่น้ำตาลนะ
ดำเนินไปตลอดเนาะ
โดย
อ่าๆโอเคโอเคจักหน่อยก่อนจังไปค่ำๆจัก สี่ห้า โมงจะไปอัปเดตเฮือนให้
โดย
อ่าผู้ชมเพิ่นเบิ่ง <coughs> ว่าฮอดกันใดคันใดแล้วเนาะ
โดย
อ่าโอ้ทำแม่เฮ็ดหยังเนาะสบายดีแม่
อ่ะ สบายดีล้างถ้วยลูก
โอ้ล้างถ้วย
เมื่อวานนี่ก็ไปเยี่ยมยาเป็นไข้
โอ้ย่าอยู่ไสหั่นนะ
อยู่นนยาง
อยู่บ้านโนนยาง
นนนยางเมืองคุณ
โดยโดยเพิ่นบ่สบายบ่
บ่แม่นแหละส่งสโลปสองศพ
เข้าแล้วเข้าแล้วเนาะ
เท่าแล้วอายุฮอดแปดสิบเก้าสิบ
โอ้
แต่บ่มีใครเลยอยู่นำยาหมดเข้าไป
มีแต่ลูกแต่หลานแหล้วเนาะ
ลูกหลานก็บ่หมดไปหมด
โอ้โหล้างถ้วยล้างจานในท่านผู้ชม
เอ๊ะเดี๋ยวนึงจากไป
จะ
เอ๊ะนึงจาก
เฮ็ดไปสร้างสุดใจ
จ้าแต่อีก สะอาดด้วย แบบนี้ยาเจ้า อืม ไม่ได้เรียนต่อนะ
ฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะมักชุดใจ
ว่าผมเลยได้จากฉันเนี่ย
เฮ็ดหยัง
ตำขอบคุณ
เออ
อืมตำขอบคุณ
ของกินใกล้สุกแล้วซะจังตำรอให้ของกินสุกก่อนจังตำเดี๋ยวมันทายเครื่องก่อนล่ะวะหรือว่าหรือว่าแนวใด
ฮะ ตามแล้ว
<laughs>
ว่าทันแล้ว
อย่าเฮ็ดเผ็ดเด้อเด้อ
เอ้าแจวก็ตามแล้วเด้
<laughs> อิหยังเฮ็ดก่อนนั่นแหละ
อายมาบ่ทัน
อืมๆๆ
มาแล้ว
เห็นอยู่อายกินเผ็ดก็ได้ก็พอ
โอ้ยธรรมดามื้อนี้หยอกอ้ายซื่อ
อืม
ทางนั้นเฮ็ดต้มต้มหยังแม่หม้อ
ๆต้มหอย
หอย
หอยกิบกี้บ่ไปหอยเท่าไป
ไปก้า
หอยกาบบ่
หอยกาบเอามาเอามาแต่ไสหอยกาบ
โอ้
มาเป็นยา
โอ้
ไปพุ่นลุกงมเอาน้องลุก
สาง
ช่วยมันไปไหมช่วย
วันนี้ช่วยเด็กชา
ชาจิบเบอร์จะตะไลเนี่ย
<laughs> เพิ่นเพิ่นตากินแท้เพิ่นเพิ่นตำ
อืมแซ่บอืมแซ่บอยู่บ่เนาะแซ่บคือผู้เจ้าอยู่บ่
แซ่บดอนฝีมือน้องตุ่นฮะ
มาเอากระตกก็เด้อโอ้แปลกกระตกตัวบ่ได้ยังคือไป
พี่พี่พี่
ผักบอกนะตะวันไก่
อู้ชุดใจไปหอยเนาะชุดใจเนาะ
ฮะ
มาไปหอยเนาะ
อืม
บ่ละเจ้าก็ตั้งแต่อย่างที่
อยู่เจ็บไปกรอบไปเอามา กระดอกดับ
แม่เขาว่าเบ็ดกับน้องอีนี่
กินข้าวกินน้ำอิ่มท่านผู้ชมตอนแลงๆประมาณเอ่อบ่ายสามบ่ายสี่เนาะพาน้องตุ่นเพิ่นไปซื้อมุ้งก่อนท่านผู้ชมเพราะว่าในบ้านวังคูนน่ะตอนนี้ก็มีคนเป็นไข้เลือดออกแล้วเนาะคือน้องลอยมันบ่สาวผู้ไทย
หลายคน
น้องตุ่นเพิ่นนอนบ่ได้กางมุ้งเลยเนาะ
แมน
โหดหลายเดี๋ยวสิพาไปซื้อมุ้งนอนกันสี่คนก็ได้
เดี๋ยว
นอนหลับสบายแล้วไม่มียุง
สี่คนบ่สี่คนอันหกเจ็ดคนก็ได้
อืมเอาตัวใหญ่ๆเนาะนอนกันสี่คนก็ได้ยังว่านอนหลับสบายแล้วไม่มียุง
เดี๋ยว
<laughs> บ่แห้ง
โอ้โห
ช่วงนี้อันนั้นนะ ยุงมันก็หลายนะ
ยุ่งกับบ้านสุคนกะระบาดขยุ่งบ่ตลาดแล้วบ่ท่านผู้ชมเนี่ย
อืมมาเด้อท่านผู้ชมมาเลาะตลาดฮอดตลาดแล้ว
ไปไปหอดตลาดแล้วเฮ้ย
โอ้ยัง
แต่ยังมีคนบ่
อักกันได้บัดนี้ไปไปหอดตลาดแล้ว
แม่นเบิ่งหมู่ก็ยิ้มใส่เปื้อๆอยู่
เป้าอยู่กระเป๋ามา
ไปไปย่างไปตลาดเลย
อืมว่าเข้าทางใดเด้
เป็นมือกล้องเองเลยเพิ่น
แม่น
เฮาเฮาซอยนี้บ่
ยูทูบเบอร์
เข้าซอยนี้บ่
โดย
เจ้ายูทูบเบอร์
ปะโดย
แกงกล้องลายนะตาลายนะ
ตาลายท่านผู้ชมมันตาลายเด้อ
พอแล้ว
เอามือกล้องจับมือเฮา
แกงกล้องลายแล้วตาลายมือใหม่ฮะ
โอ้ยมือใหม่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ฮู้แล้วเนาะ
เข้ามานี่ละมืดแล้ว
มืดแล้วซื้อทางในมุ้งมันสี่คนจ้ะ
ห่านได้มื้อนะเฮาเบิ่งหั่นนะ ห่านได้เฮาเบิ่งมื้อนั้นเด้เจ้าเห็นเจ้าสิ
เน่เน่เน่นี่นะนี่ก็ได้นี่
มันมีอันนั้นบ่มีตัว
มีมีหลังคาบ่นี่
มุ้ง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 นอนกันนอนกันสี่คนก็ได้บ่
สี่หรือหกผู้แรกนี่นะ
เก้าฟุตไม่ได้หกคน
ได้หดหกผู้ได้ปัจจัยเอ้ยผู้
มัน สิบ่ใหญ่โพดบ่
ผู้ดีแหละ
หือ
พอดีอันพอดีเต่งเต่งหนอนนะมุบเลยเห็น
เอาสีได้น้องตุ้นเลอะนะแม่มีหลังคามุงข้างใน
มีหลังคาบ่
มีหลังคา
มี เอาสีนี้บอหรือสีใดนอนหดหกคนผู้ได้ไก่ไก่ไก่ไปดองผู้ได้
นอนกันสี่คนก็ได้นอนหลับสบายแล้วไม่มียุงเพิ่นว่า <laughs>
น้องจะได้สีนี้บ้าง
อืมอันนี้บ่ที่นั่นก็ได้ที่นี่สิโบเบิ้งเนี่ย
พื้นเท่าไหร่ฮะนะ
แสนห้า
แสนหาสำนั้นพอแล้ว
มันมีตัวน้อยบ่ตัวน้อยกว่านี้ก็มีบ่
ตัวใหญ่เนี่ยเพื่อห้องเพื่อเพื่อเฮินไหม้เพิ่นเลยเด้
ตัวใหญ่เพื่อห้องเพื่อห้อง อ่าเอาเอาอันนั้นเด้อเอาซองให้พ่อแม่เลย
เอาสองสองเอา
อืม
สีได้อันเลอะเลอะสีนี้นะบ่
เอาคือกันเลยบ่
เนาะ
สีต่างกัน
สีต่างเด้
เออโอเค อ่ะยกขึ้นนะยกขึ้นนะ
อันยกนี่นี่
เอ อเอาใช้โทรศัพท์มาเด้อ
เอาสอง
สองอันเนาะ
สองให้พ่อให้แม่
อืม
บ้านเฮาเฮ็ดเฮือนแล้วเฮามาซื้ออีกเว้นให้น้องน้องอ่ะสินงาม
ศาสตร์ได้บ่เอาบ่ศาสตร์
ได้แล้ว
ได้ละเอาแต่มุ้งนี่ละหมดนะ
อืม
หาจับกล้องให้นะ
จับกล้องก่อน
พอดีเท่าไหร่นะ
สามแสน
สามแสนได้มุงแล้วบัดนี้ได้มุงพอได้ <laughs> ได้หกคนนะบาทนี้
มุ้งใหญ่บ่
ได้คนเอามาแต่ใส่เด้
<laughs> มุงใหญ่ <laughs> เอาคนมาใส่มาเติมอีกบาทนี้
เออ
มีแต่ผลิตตื้มเท่านั้นแหละ
ลืมให้พอกับมุกไว้
<laughs> ได้แต่พ่อกับแม่
อันนั้นคนอายคน
เงินให้แม่ค้า
โอ้ยขอบใจ
บัดนี้ไป
ไป
ไปทางใดอีกบัดนี้อ้ายของขวัญวันไม่ยิ่งนะบัดจ้อยงามมะลี
โอ้ยบ่เฮ็ดหยังเอา
แล้ว มันก่ายไปแล้วเนาะ
อ่ามันกลายแหละ
ก่ายกันย้อนหลังก็ได้นะเนาะยังเดินนี่อยู่เนาะต้นเนาะ
เออ
เอาเป็นว่าเลี้ยงน้ำคุณละจอกเอาซะไป
โอ้
<laughs>
ยออกทางเลิศนี่
เอาคือเงียบแต่ตลาดเขาปิดแล้วบ่
เอามันนี่คือเงียบแท้
หรือหรือว่าสี่โมงแล้วบ่ห้าโมงก็ปิดบ่
แม่นสี่โมงแล้ว
ไปซื้อน้ำอ้อยบ่
ออกไปทางนี้ละ
ไม่บอกเออซาดบันนี้ก็คักอะไรมีอย่างให้ซื้อให้น้องนะ
ไป เออเพิ่นเริ่มปิดแล้วเนาะอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
มียังสุดนี่นะ
อันนั้นก็ เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นเพิ่นไปขายเครื่องอยู่มาพี่มาพี่
ไปไปไป
ทางใด
ความมือความมือ
มีมีแนวสะพายแล้วในตัวนี้
โอ้
มีแนวสะพายแล้วเบิ่งนะแม่นหยังเด้เลขสิออกหยังเด้
คือสิบ่มีดอกแถวนี้
โอ้เล็กเล็กยัง
โอ้ย
เลขหยังเด้เลขเลขเลขควายบ่เลขหยังฮะโอ้จ้อย
อ่ามามาจับกล้องนะ
เอาแล
บ่
เอาเป็นมือกล้องบ่นี่
บ่เบิ่งกับ
เออ
เอาบ่แบบนี้แบบใดเพิ่นมัก
เอา
โอ้มักอะไร
มัก
อันนั้นเห็นไปขายเครื่องเห็นถือถุงเลยเด้
ถุงอันยาอันน้องพิมพ์
เออบ่มีถุงใส่แบบ
เออ
ปลดลงมา
คิดว่าเออเอาถุงไปดีให้เขาพายดีกว่า
ว้า
สบายเนาะขีดสิบตึบแล้วเนาะเอาสีอันไงสีบัว
สีนี้แล้วงามเลยเนาะเอาเบิ่งตัวนี้มีสิบหน่อยเด้
มีสิบน้อยแล้วก็มี
สบายเพิ่นไฟไฟใส่รถจักรนะคือเจ้พายเนี่ยนะ
เออ
เบิ่งดูสีสีสีบัวนะสีตัวนี้นะ
ยังมันเป็นเจ โอ้สีบัวแบบนี้ยังต่างงามไหมยังก็งามเบิด
เอาลอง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  ยับยับออกก็ได้ให้เห็นกว้างๆเลยนะน้อยนึง
อ่า
ดูดูเออสีดำมันเนี่ย
สีดำ
งามยังคืออยู่วะ
คือคือ
สีดีเด้
คือแม่ค้าอยู่คือแม่ค้าอยู่
ออกทรงไม่ค่าเด้อ
คือเป็นบัวงามแล้ว
อ่ะ กะงาม
แล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้มีสิบ
มีซิปทางนอกได้
ตัวนี้บ่มักบ่สีสีข้างนอกเรื่องนะแก็บหน่อยที่โทรศัพท์อันนี้
โอ้
ตัวนี้
ตัวนี้ก็งามอยู่เนาะ
เอาตัวนี้คือหูมันน้อยบ่หรือพอดีกัน
อ่ะให้น้องไพ่เบิ้งติดตามน้องมักตัวใดตัวนี้เพิ่นมีซิป
อืมข้างในได้สิ
อ่ะ
เอาคิดว่าตัวใดมักตัวใด
โมกกะโมกเตโมกก็พอเปลี่ยนให้แล้วบ่
แล้ว
โมกแม่ค้าหั่นนะเห็นน้องถือมันงามๆได้โมกนะ
หมวกตัวใด
โมกตัวอันตัวน้องซบมาแล้วนะ
อันนั้นหมวกไปเที่ยวตีอ่ะนะ
เอาก็งามได้น้องถือได้คักอะไรได้
นั่นอันนั้นมันต้องเหมาะกับไปเที่ยวอ่ะนะ
ฮะ
ไปปีใหม่
เออ
<laughs> ไปค้าขายต้องปิดปิดสงิบเลยตัวใด
เออ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ตัวใดมักตัวนั้นมันจะได้ประโยชน์มองสิบหัน
มึงซิป
เอออยากเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
เหลืองเนาะ
ตัวเอาตัวได้จะหมักใจจะเอา
อันตัวนี้
ตัวใด
แล้ว
ตัวนี้ก็งามแบบเรียบ
ตัวนี้งามแบบนี้
เอองามเรียบตัวนั้นงามแบบ
ๆมันเป็นธงคือกัน
มันจะมีสิบ
มันผัดกระป๋าโทรศัพท์ผัดมีมีอุ่นใจได้ละบัดการตะขับรถผักกระดองอ้อแล้วพอแห้งอีแล้ว
หน่วยเท่าไรแม่ค่ะ หน่วยเท่าไร หกสิบ
หกสิบบรุษบ่
ห้าสิบเนาะ น้ำเมื่อย
ห้าสิบห้าไปลดห้าพัน
เทิงเป็นทางลูกยางเป็นทาง
โอ้ย ปะสิบพันเลยก็บอก
อืม
อ้าว ได้ห้าพัน
ห้าสิบห้าบ่หรือห้าสิบ
ห้าสิบแล้ว
ฮีดอภัยเลือกหมดบ่ เหมาเลยบ่
อ่า
เอาช่องนั้นบอก
อ้าคืออะไร
อันเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อนถ่ายรูปก่อน
แม่ค้า
อันแรก
โอ้
ถ่ายรูปไหมคะ
<coughs> แม่ค้าสิบริถือธงแล้วนี่เด้
เออพอแล้วทงมันยาน้องพิมพ์นะพ่อป้อยไปเนี่ย
มันเป็นคนป่วยจะไปถือธง
<laughs>
แม่นถือแต่ธงยาเนาะ
เอาน้องอยากได้เด้
ถือจะมา
แม่ค่ะ
ชีตอนชี้ชี้
เอาบ่ใจจับจับจับกล้องมาดู
อ่าเว้ย หา
เอาจับไปจับมาอยู่เนาะ
เออ เอาอีกแล้ว
ครับ กลับ กลับมาก่อนท่านผู้ชม ได้เครื่องได้ของแล้ว
เนี่ยนี่น้องตุ๊ดได้ธง
ได้น้ำคุณละถง วันมันยิ่งไปซื้อน้ำบนถงคุณละถง
โอ้เจ้ามือบังกล้องล่ะ ว้าย
จริงจริงจริงเชื่อรถเขาเด้
พูดพูด หารถบ่พอบ่
เออ รถงามหาพอ
เดี๋ยวถึกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวไปถอยเอาคันใหม่อีก
เอาคันเอาคือเอาวีโว่หรือวิโก้
เอารีโวแล้วอ่ะ
วีโว่เนาะ
ทุกคนย่อมมีความฝันเพิ่นว่า
เพราะเดี๋ยวนี้ไข่เอง
โอ้
หาแล้วน้องเขาได้
<laughs> เครื่องของเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วมื้อนี้
โอ้ยสำนีก็ดีใจพอแห้งแล้ว
อืม ได้มุ้งอัน เนาะ
อ่ะจับหน่อย
อืม ได้
ได้น้ำอ้อยผลทงอีก
อืม
อืมซ้ำสิกินเป็นเบาหวานพอดี
สอบแล้วเฮิรนน้องตุ้นมาสับไส้นะ คือสิบซ้ำกับฟุ้ยแหละ นะน้องจะได้นะเขามั่งไห้กินน้ำมันนี้
อ่ะมาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วท่านผู้ชม
มาฮอดเฮือนแล้วก็อ้างกระเป๋าหมู่อยู่ อ้อบ่อ้อบ่บ่อยู่
โอ้ก็ได้กระเป๋าใหม่
อ่ะยกมือ
อืม
เนาะ ธรรมดาแหละดิ
อืม
คิดคุอยู่ได
อืม ผิดเออมีบ่สิบตรงนั้นนะ
ใส่โทรศัพท์
คักเลยเนาะระวังมันนั้นได้ไกล
ใส่โทรศัพท์บ่
แม่
เอาได้กระเป๋าเพิ่นยังบ่ได้เงินบาทนี่
เออตาย
เฮ็ดได้จะได้เงินใส่ เด้ถุงยางหั่นเด้
อะเด
เออ
<laughs> มีถุงข้างในอีกเลยบ่มีนะ
มีบ่
บ่มี
มอม
บ่เท่านั้นติ
ลวงเลยแม่
ลองลองลองพายเบิ่งดูลองสมมุติว่าไปขายเครื่องเด้เอาเอาไว้จังได
ไปขายเครื่อง เจ๊ตุน เห็นแบบนี้
<laughs> บ่แม่นเขาสิว่าผู้สาวนักเรียนบ่
เออ บ่แล้วบ่ได้คือเลยเนาะอืม
บ่คือบ่ <laughs> คือแม่ค้าบ่
สาว
แม่ค้าทรงแม่ค้าแล้วนี่นะ
อ๋อส่งมาค่ะ
งามได้ส่งแม่ค้าก็คือขายเลข
โตโตโตเบิ่งไว้มือก่อนนะบ่แม่นแบบนี้เป็นผ้าบัดมาเห็นตัวนี้เออตัวนี้งามกว่า
โดย
งามเนาะ
เออ
<laughs> นี่ว่าเบิ่งไว้ก่อนเด้อ
ดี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 ที่เห็นเห็นตัวนี้ตัวนั้นเป็นเป็นผ้าแบบเป็นผ้าแพรผ้านะนะอืม
ตัวนี้แล้วมันอันนั้นมันจะเข้า
หาเงินมาใส่ดูหาเงินมาใส่ดูนี่นะโอ้ย
ซื้อเด้เงินเด้
มีเงินอยู่บ่
เออ
โอ้มีอยู่มีอยู่
อย่ามาแนมมึงเอ้ยได้ไม่มีจะคีบได้ติดตูนี่ได้
ลืม มีอยู่
จังขวัญ
นี่
เอา
ถุงเลย
สาวพันมันมัน
โอ้
เอามันมัน
เฮงเฮงๆเด้
อาสาวผู้ไทยมาจับกล้องให้
อ
อันแล้
ไอ้จอยเสียเอาให้ก่อน
ว
เออ
อ่า
เออขวัญถุงเด้เนาะ
เออขันถุง
อืม
เท่าไหร่วะสิบพันบ่เท่าไหร่ดี
ใหม่
อะไร
เออ
หรือห้าพัน
ยังได้หลายอยู่แล้วเบิ่งนี่
เออ
บ่นี่เอาตัวนี้
เออเอาตอนนั้นบ่ อ่ะเฮ้ยขวัญถงสับปะไทยหน่อยเด้อ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแน่แม่นบ่
อ่าสิบแปดฮะ
แม่น
ขี้บ่ขันขี้แล้วมาทางนี้เด้อ
สาม ตัวนี้แหละตัวนี้แหละขีกตัวนี้พอดี
เออ ขันขี้แล้วมาทางนี้เด้อ
เอาขีกให้เนาะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออ
เออ โอเค
ขี้
เอาขีกนี่ให้หน่อยไปสิไปเอาตัวนี้ให้
อันแร ขึ้นว่าขี้แล้วมาเว้นอยู่พีนะนะอยู่ทางหลังสินะ
เอา
อ่ะนับอีดู
ครบแล้ว
ครบแล้วบ่นับอีดูบุเธอมันขี้นะ
โอ้
อ้าวนี่เด้อ
อะไร
โอ้
สิเอาตัวนี้แล้วให้
ย โอ้ย
เออ
ตกใจเด้
ให้ควันธงเลยกระเป๋าใหม่ครับกระเป๋าใหม่เนาะ
ปาสิ เฮาก็อย่าหายเด้เนาะเอ้ยก็ไปซื้อเอาเนาะต้นเนาะพอได้ไอ้ขวัญถุงนี่นะเอ้ยก็
โอ้ย
นี่ผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่า อ่าเอาเงินให้น้องตุนเพิ่นใช้เด้อตั้ง
อ่า
อ๋อ
แต่งวดซื้อข้าวพุ่นละแต่ว่า
โดย
ให้ลืม
ลืมก็เลยก็เลยมาให้งวดนี้เนาะ
งวดนี้พอดีครับกระเป๋าใหม่เลยเด้อ
อืม
แม่น ก็ล้างมุ้งพร้อมอีก
หนึ่งล้านกีบเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
เอาอวยพรผู้ใหญ่เพิ่นนะ
เอาอวยพรให้พ่อแน่
ก็โอ้ยเบิ่งก่อนเอาไหม
เอา ตื่นเต้นเด้
<laughs> ดีตกใจเลย
ได้ ได้ได้
ขอบใจพอหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้ลูกใช้แล้วก็ซื้อกระเป๋าแล้วก็ซื้อมุ้ง ต้องขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้อายุยาวมั่นขวัญยืนเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อทางไอ้จอยกับสาวผู้ไทยก็คือกันเด้อก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
อืม หลับตาเอาก่อน
<laughs> รับตาเอา
<laughs>
เอากุศลเอาบุญกุศล
ก็ขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้ถูกเลข รางวัลที่หนึ่งเด้อ
เอาเลย
ขอให้
เอาเลย
สาธุ
ยอดวิวเฮงๆปังๆเด้
แม่
อืมสาธุ
อ สาธุ
ดีใจน้ำน้องจนมือสั่น
<laughs> อ่าสำหรับบ่าวจอยก็เดี๋ยวสิขออ่าอวยไส้แล้วก็อวยพรสำหรับอ่าพ่อใหญ่ใจดีเนาะจะให้อ่าบ่าวจอยเป็นสะพานบุญในครั้งนี้เนาะให้เป็นธุระจัดการแล้วก็ซื้อมุ้งซื้อหยังให้น้องตุนนี้เพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนเป็นไข้เลือดออกนะดูความเป็นห่วงเนาะยันเจ็บไข้ได้หนาว
น้องก็ดี โดย
แล้วก็เอาเงินให้น้องตุนเพิ่นใช้เพราะว่าดนแล้วเด้ก็บ่ได้งวดก่อนเฮาซื้อข้าวให้ซอบนึงเนาะแล้วงวดนี้เอาเงินให้เพิ่นใช้แหน่เนาะเพราะว่าน้องตุนก็ค้าขายอยู่เนาะแต่อาจจะยังบ่ได้พออยู่พอกินว่าซั่นซะเนาะ
โดย แม่น โดย
อ่ะบ่จ่อยขออวยพรอวยชัยให้ผู้ใหญ่ใจบุญอ่าผู้ใหญ่ใจบุญที่อยู่ทางอเมริกาให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแข็งแรงสุขภาพเจริญในหน้าที่การงานทุกประการเนาะขอให้อ่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญที่คอยสนับสนุนว่าจอยแล้วก็ขอให้เพิ่นอยู่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรและอ่าช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องทางลาวเฮาสู่คนเนาะ
โดย
และก็ให้เพิ่นเจริญขึ้นเด้อสาธุ โอเคเนาะเฮาก็สิจบคลิปเลยเนาะพอดีค่อยค่ำยามแลงแล้วท่านผู้ชมเนาะพบกันใหม่ใน
โดย
อี พี ต่อไปเนาะมื้อนี้ก็มาว่าสิอัปเดตเฮือนก็บ่ได้อัปเดตซ้ำเนาะพอดีค่ำแล้วเฮาก็มีธุระเนี่ยเอา
โดย
อี พี หน้าจึงอัปเดตเฮือนต่ออีกเนาะสำหรับ อี พี นี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับ อี พี นี้สบายดี
สบายดี